ออกแข้งกันพอหอมปากหอมคอแล้วครับยกนี้น่าจะเห็นของจริงกันแล้วนะครับเดินขยับเข้าไปซ้ายกับซ้ายนะครับชายโทนนี่ซ้ายก็จริงแต่ว่าขวาหน้านี่ก็ออกได้แม่นด้วยแล้วก็มีหมัดคอยบวกโอ้ซ้าย ขยับแล้วนะครับโดนเข้าไปนี่ไม่สนนะครับยกนี้จะออกมาเปิดเกมเลยนะครับชัชชัย
ซ้ายหนักทั้งคู่ด้วยนะครับ ชัชชัยก็เดินมา พยายามจะเดินหารุ่นน้องครับ วันนี้ชายโทนเจอของแข็งเลยครับถือว่าเป็นด่านทดสอบครับว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นมวยแถวหน้าได้ไม่ได้ครับอ่าเกี่ยวได้เจาะล่างหมัดไม่ถึงครับโอ้โหศอกใกล้ๆครับมาต้องระวังเลยนะครับทั้งคู่ก็ถือว่ามีอาวุธลับเป็นการฟันศอกครับ
ซ้ายฝีมือทั้งคู่แต่เกมพยายามออกกันตลอดครับโดยเฉพาะมีลูกหนักๆด้วยเป็นฝีมือไม่ได้จืดชืดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ โดนแข้งซ้ายคืนมาครับ ขยับขยับอยู่ใกล้ๆชัดชัยออกไม่ออกโดนเจาะลากมา
ชัชชัยเองก็ไม่กลัวแล้วครับเจอกับมวยทรงเดียวกันนี่เดินขยับเข้าไปหมัดก็มีศอกก็มีสายก็สายก็แรงไม่แพ้กันโอ้โหเกี่ยวได้จะเทเทไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้แต่ยังคงเดินขยับเข้าหาตลอดจังหวะฝีมือนะครับชิงกันออกตีนซ้ายเลยครับใครจะแม่นกว่ากันใครจะเร็วกว่ากัน
อ่าอย่าลุกไปไหนครับเห็นออกอาวุธแบบนี้แล้วแฟนมวยอย่าลุกโหนตัวโหนตัวครับนี่ครับอ่าประสบการณ์ของชัชชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามเริ่มจะแซบแล้วครับ
อ้าวแซบแซบครับมาแล้วครับ ของแซบมาแล้วโหนไว้เลยครับไม่ให้เกี่ยวเอาสิไม่ให้เกี่ยวครับ ไอเสือตัวนี้มันร้ายเหลือเกินครับ
เอาละครับเริ่มจะฉายความเก่างัดขึ้นมาแล้วนะครับชายโทนเองก็บอกว่าวันนี้วันเกิดนะครับจะคว้าชัยชนะนี่ฉลองวันเกิดให้ได้จะทำได้หรือเปล่ามาเจอกับด่านหินเลยนะครับอย่างชัชชัย ค่อยๆขยับเข้าไปดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจด้วยนะครับชัชชัยนี่สายแรงนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกอย่างที่บอกครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ ว่าดูออกอาวุธกันแบบนี้ตั้งแต่ยกสองนะครับ อ่ะใครร่วงครับใครจะว่าใครจะทนไม่ได้ครับ มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าตอนนี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยครับอ้าวนายตี ตี ทั้งคู่อาจจะไม่ใช่ประเภทในอาชีพครับกรรมการแยก
ออกกันแบบมันเขี้ยวมันเขี้ยวเลยครับ อ้าวปัดยังไม่โดนครับ จังหวะออกมานี้ครับ เจาะหน้าขาขึ้นมาครับชัดชัย บิดมากระชากมาแทงซ้ายครับโอ้ข้างบนก็ไล่คางกันไปด้วยครับ
โอ้โหดูว่าชัชชัยนี่ไฟนี้นี่ก็ถือว่า มาดีนะครับโอ้ลูกนี้โดนเกี่ยวแล้วก็ตัดล่างล้มลงไปนะครับ เกมการชกยังคู่ขี้นะครับชิงกันออกมั่นใจขยับเข้าหาชายโทนก็มีหมัดซ้ายคอยบวกอยู่ตลอดครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ
ชายโทนวออุรชาร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
เอาละครับปล่อยตัวออกมาในยกที่สามนี่ชัดชัยก็ยังเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับชายโทนโอ้เกี่ยวแล้วก็โต้ชัดชัยก็ไม่กลัวนะครับคอยเกี่ยวโอ้ยแต่ว่าจังหวะนี้นะครับโดนเคลียร์โดนเทล้มลงไปเอาดูนะครับรูปร่างช่วงชกนี่ชกกันไปชกกันมาดูว่าชัดชัยจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยหมัดซ้ายโอ้ยลูกโหดนี่ถือว่าวันนี้ทำได้ดีเหลือเกินนะครับชัดชัย
ล่อเอาเห็นเห็นล่อเอาดื้อๆเลยครับเด้งซ้ายไป ชายโทนโดนเข่ามาเตะซ้ายคืนไป ชัชชัยขยับโอ้ยขยับเข้าไปเดินสองหรือเปล่าครับ
เอาละครับเอาละครับแบบนี้นี่วัดกันเลยครับ โอ้โหคู่นี้นี่เนี่ยครับถูกที่ถูกเวลาครับ ต้องชื่นชมทีมงานประกบคู่นี้เลยครับใกล้เคียงศอกไปครับบวกกันไปเอาหมัดกับศอกเอาละครับใครจะแม่นกว่ากันครับเอาขอนแก่นกับอุบลครับถีบไว้ชัดชัยเดินหมัดซ้ายมาเอาขอยัดเข่าไปครับเอาขวาโมยบวกยังไม่โดนครับแข้งซ้ายขยับมาแข้งขวาไปครับ
เอาละครับจังหวะบวกศอกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่แล้วครับมวยคู่นี้ขยับเข้าไปซ้ายโอ้ ยยังไม่ทันขาดคำนะครับโดนทิ่มซ้ายเข้าไปแม่นจริงๆนะครับกรรมการก็ยุติการชกเลยครับ เป็นทางชายโทนวออุรชานะครับวันนี้คว้าชัยชนะฉลองวันเกิดสำเร็จนะครับ
โอ้ช่วงหลังครับดูครับ มีอาวุธลับมาน็อกคู่ต่อสู้ตลอดเลยนะครับหมัดซ้ายนี้ครับ แล้วเล่นเอานี่ครับแม่ขาเลี้ยวขาปัดขาเป๋ไปเลยครับ ดูอีกครั้งนะครับจังหวะขวาคำทางไปก่อนแล้วซ้ายนี่ครับ ดูครับ กระแทกไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้น็อกไปเลยนะครับ หมัดของชายโทนครับหมัดซ้ายครับ